ลองคลิกซ้ายเพื่อเลื่อนดูครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้ เหลือสัก สี่สิบแปด อ่า มันก็จะย่นลงมาอีก คลิกซ้ายค้างครับ แล้วเลื่อนไปทางขวา ปึ๊บ อ่า ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนาให้โดยอัตโนมัติเลย เริ่มเลย มาที่หน้าต่างโปรเจกต์ครับ แล้วก็คลิกซ้ายตรงนี้ create a new composition คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า font นะครับ F O N T ตั้งหน้าจอเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ duration สิบวิพอ กดโอเค ต่อไปเรามาที่ timeline นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ ไปหาที่ new แล้วก็ solid นะครับ คลิปนี้ครูจะขอเปลี่ยน background เป็นสีดำ เพื่อให้เห็นการปรับฟอนต์ที่ชัดเจนที่สุด ก็เลือกสีนะครับ เป็นสีดำ แล้วก็กดโอเคไป แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ครูก็จะได้ background สีดำมาละ เดี๋ยวครูจะล็อกไว้เลยนะ คลิกซ้ายตรงนี้ครับ มันจะมีเครื่องหมายล็อกตรงนี้ที่ช่องสี่เหลี่ยม คลิกปุ๊บ โอเค background ครูก็จะไม่สามารถเลือกได้เลยด้วยซ้ำ คือมีหน้าที่แค่เปิดปิดตาเท่านั้นแหละ โอเค ต่อไปคลิกขวาที่ไทม์ไลน์นะครับ ไปที่ New แล้วก็มองหาคำว่า text ครูก็จะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวมาพิมพ์ภาษาไทยกันเลย โอเค ครูก็จะพิมพ์ว่า yodsornrai นะครับ yodsornrai แล้วก็กด Shift Enter นะครับ กด Shift Enter เพื่อดันบรรทัดลงมา ครูจะพิมพ์บรรทัดที่สองละ บรรทัดที่สองนะครับ ก็จะเป็นนะ ง่ายๆ ไม่ต้องพูด ก็พยายามให้มีสระกับวรรณยุกต์มาเยอะๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วครูก็จะกด selection tool เพื่อจบการพิมพ์ อ่า ตอนนี้ครูก็ได้ text มาหนึ่ง layer ต่อไปเราจะมาพูดถึงนี่นี่หน้าต่างของ character นะครับ ใครไม่มีเนี่ยไปที่ Windows นะครับ แล้วก็มองหาคำว่า character อยู่ตรงนี้ นี่ อย่างแรกก็คือการปรับฟอนต์นะครับ ก็คลิกซ้ายตรงนี้ครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เลย แต่ครูจะยังไม่เปลี่ยน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโหมดปรับเปลี่ยนตัวเอียงตัวหนาอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับฟอนต์ที่ใช้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกสองอัน ก็คือสีดำแล้วก็สีขาว อันนี้จะเป็นเครื่องมือดูดสีนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ย เมาส์ของเราเนี่ย เคอร์เซอร์เมาส์จะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือดูดสีทันที เราลองไปจิ้มสีไหนก็ได้ในหน้าต่าง เนี่ยอย่างเช่นจิ้มตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เป็นเครื่องมือดูดสีนะครับ แต่ถ้าจะเอากลับมาเป็นสีขาวดำก็ง่ายๆครับ นี่นี่ สีขาว อ่า สีดำมืดเต๋อๆมองไม่เห็น เอาสีขาวครับ ส่วนช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่อง stroke นะครับ ก็จะเอาไว้เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน ช่องบนเนี่ยจะเป็นสีข้างในของ ฟอนต์เรา ส่วนช่องข้างล่างเนี่ยจะเป็น stroke หรือก็คือขอบของฟอนต์เรา ลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อ่า เราลองเปลี่ยนมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วกดโอเคไป ต่อไปเนี่ย ช่องข้างล่างเนี่ย ที่มันโดนทับอยู่เนี่ย เป็นช่องสี่เหลี่ยมสำหรับ stroke ใช่ไหม ครูก็จะทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะมาอยู่ข้างบนละ ทีนี้มันเป็นเครื่องหมายขีดทับอย่างนี้ หมายความว่าตอนนี้ฟอนต์ของครูยังไม่มี stroke ถ้าเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะทำการ ให้เราเลือกสีของ stroke เลย ครูจะลองใช้เป็นสีน้ำเงินดูนะครับ แล้วกดโอเคไป อาจจะยังมองไม่เห็น นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ วิธีการปรับ stroke เนี่ย ก็มีให้เลือกหลายฟังก์ชันนะ จะอยู่ช่องนี้เลย ก็คือคลิกซ้ายลงมา มันก็จะมีให้เราเลือก ส่วนใหญ่เนี่ยครูจะใช้โหมดนี้แทนนะครับ All Fill Over All Stroke ก็ลองไป ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ แต่ได้ใช้งานบ่อยสุดก็คือตัวนี้ ลองคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ แล้วเรามาปรับขนาดของขอบของเราได้ตรงนี้เลย ให้คลิกซ้าย เลขหนึ่งตรงเนี้ยหนึ่งพิกเซลเนี่ย คลิกซ้ายค้างครับ แล้วเลื่อนไปทางขวา หรือจะคลิกซ้ายแล้วพิมพ์ตัวเลขแล้วกด enter ก็ได้เหมือนกัน ขอบของเราเนี่ยมันก็จะไม่กินเนื้อเข้ามาข้างใน มันจะอ่านค่าแค่ตรงขอบข้างนอกเท่านั้น ประมาณนี้
yodsornrai
อธิบายโหมดอื่นๆต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นขนาดของฟอนต์นะครับ เนี่ยคลิกซ้ายพิมพ์ก็ได้ หรือคลิกซ้ายค้าง เลื่อนซ้ายหรือขวา อันนี้ทางขวาก็จะใหญ่ ต่อไปเนี่ยอันนี้จะเป็นที่เขียน auto เนี่ยก็คือให้ลดระยะของ มันจะลดช่องไฟระหว่างบรรทัดนะครับ หมายความว่าบรรทัดข้างล่างลงไปเนี่ย มันจะย่นเข้ามา โดยเฉลี่ยเท่าๆกันทุกบรรทัดเลย ครูก็จะ double click ที่ฟอนต์ของครู คลิกท้ายประโยคสุดเลย แล้วกด Shift Enter เพื่อพิมพ์เพิ่ม ครูก็จะพิมพ์ว่าสอน ไปทำไม อ่า เอาอีกบรรทัดหนึ่ง สอน เพื่ออะไร ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วเปลี่ยนเครื่องมือเป็น selection tool เพื่อจบประโยค เดี๋ยวครูจะลดขนาดมันเหลือสัก หนึ่งร้อย แล้วกด enter แล้วลองมาปรับดูนะครับ ให้คลิกซ้ายลงมา ครูก็จะเหลือสัก สี่สิบแปด อ่า มันก็จะย่นลงมาอีก เนี่ยมันคือมันเฉลี่ยเท่ากันทุกบรรทัดเลย แต่เราสามารถคลิกซ้ายค้างแล้วเลื่อนไปทางขวา เพื่อปรับแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปครูจะกด Ctrl Z นะครับ เพื่อย้อนเวลาไปก่อน เอาให้เหลือสองบรรทัด โอเค โหมดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเว้นช่องไฟนะครับ ไปทางด้านข้างเห็นลูกศรใช่ไหมครับ เราลองคลิกซ้ายค้างแล้วเลื่อนดูครับ เนี่ยมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันหมดเลย อ่า ถ้าจะเอาแคบก็คลิกซ้ายย้อนกลับมา มอง เอาตามสมควรนะนะ เอานอหนูกับสระไอเนี่ย เอาให้มันใกล้กันหน่อย ก็จะคลิกตรงหน้ารอเรือนะครับ แล้วกดชิปค้าง กดลูกศรทางซ้าย หนึ่งครั้งสระไอ สองครั้งนอหนู แล้วกดลดช่องไฟได้ อ่า โอเค ต่อไปเลย มันก็จะเป็นอันนี้ตัว T เนี่ย ตัว T แล้วก็สัญลักษณ์ขึ้นลง หมายความว่าฟอนต์ของครูเนี่ยก็จะยืดขึ้นหรือหดลง แล้วแต่ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่ามาตรฐานของฟอนต์นะครับ แต่ถ้าหากว่าครูเปลี่ยนไปคลิกซ้ายลงมาสัก ห้าสิบ มันก็จะหดเลย แบนลงมา โดยค่าอ้างอิงของมันของฟอนต์เนี่ยจะอยู่ตรงฐานเสมอ อันนี้ก็จะเป็นแนวตรงข้ามนะครับ ก็จะยืดไปทางด้านข้างแทน คลิกซ้ายค้างครับ แล้วเลื่อนไป เนี่ยมันก็จะไม่สมส่วน ต่อไปเครื่องมือตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเลือกพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่งเพื่อเลื่อนขึ้นหรือลงนะครับ ดับเบิลคลิกครับ คลิกหน้างองูนะครับ กด ชิปลูกศร อันนี้ก็จะได้แค่ออ่างละ ลองคลิกซ้ายเพื่อเลื่อนดูครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้แล้วก็กด selection tool เพื่อจบการพิมพ์ครับ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ครูก็ไม่แน่ใจไม่ได้ใช้เลย แต่ลองดูละมันปรับได้มากสุดคือ หนึ่งร้อย ก็คลิกซ้ายดูครับ แล้วก็เลื่อนไป เนี่ยมากสุด หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งมันจะทำให้พยัญชนะแต่ละตัวเนี่ยมาชนกันดู ต่อไปมาดูโหมดนี้นะครับ เป็นตัว T ตัวหนาเลย คลิกดูครับ เนี่ยตัวหนังสือจะหนาเลย ครูไม่แนะนำให้ใช้นะ ให้ใช้เป็นตัวหนาของฟอนต์ในแต่ละอันที่ชาวแก๊งใช้ดีกว่า อันนี้มันเพี้ยนอ่ะ ต่อไปตัวเอียงครับ ก็ ไม่แนะนำให้ใช้เหมือนกัน ให้ใช้ของฟอนต์ดีกว่า ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะปิดตาตรงนี้ก่อน แล้วก็คลิกขวาเพื่อสร้าง text นะครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็พิมพ์ตัวเล็กทั้งหมด ครูก็จะพิมพ์ชื่อช่องของครูไป แล้วกด selection tool เพื่อจบการพิมพ์ เรามาลองกดตัวหนาดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนาให้โดยอัตโนมัติเลย มีได้ใช้บ่อยที่สุดก็คือตัวหนาครับ อันนี้คือจำเป็นสุดเลยในการพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะปิดตาแล้วกลับมาดูที่อันแรก เปิดตาอันแรกแล้ว แล้วจะมาดูที่ช่องนี้นะครับ Ligature ฟอนต์บางฟอนต์เนี่ยมันสละลอยนะครับ ให้เราคลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งครั้ง เพื่อเปิดโหมด มันจะแก้สละลอยให้หมดเลย อีกอันนึงเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ครูก็ไม่ไม่ได้ใช้งานมันเลย ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณครับ